สวัสดีค่ะ Socialcam นะคะแล้วก็เพื่อนเฟซบุ๊กทุกคนนะคะ วันนี้วันว่างๆของน้ำหวานแสนซนสาวน้อยร่างอวบนะคะ ก็เลยมาอัดคลิปทักทายกันนะคะ เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆสบายดีกันนะคะ คิดถึงทุกคนนะคะ วันนี้น้ำหวานอยู่ที่ร้าน วังเหนืออำเภอวังเหนือจังหวัดลำปางนะคะ ก็เลยมาอัดคลิปทักทายกันนะคะ เดี๋ยวจะอันนี้ก็เป็นร้านน้ำหวานนะคะ ให้ดูกันแวบๆนะคะ อากาศที่นี่ค่อนข้างจะร้อนนิดนึงนะคะ อบอ้าวเหมือนฝนจะตกอะไรอย่างเงี้ยนี่นะคะ ก็ไม่มีอะไรมาก เป็นไงหน้าสดก็ยังถือว่าแบวเนาะแบวมากเขาว่าถ่ายมุมสูงจะดูผอมผอมตัวเล็กจริงด้วย นะคะ ไม่ใช่ว่าเพราะว่ากินเด็กหรือว่าอะไรถึงได้อมตะแบบนี้ไม่ใช่นะคะสมัยนี้กินเด็กแล้วมันเชยค่ะ ต้องหันมากินกระเทยนะคะ ถึงจะไฮเทคยิ่งกระเทยแก่ๆรุ่นแบบนี้ล่ะค่ะ option ครบค่ะ บ้านรถที่ดินจัดหนักจัดเต็มนะคะ ถูกใจให้ฟรีทำดีให้เบิ้ลนะคะ2 นาทีน้ำแตกแจกบัตร ATM นะคะ อุ๊ย อะไรยังไง ผู้กำขำๆนะคะ วันนี้ไปไวมาเร็วไปไวมาไวนิดนึงนะคะ เน็ตที่นี่ค่อนข้างจะกลางเดี๋ยวโหลดมันจะช้านะคะ ยังไงฝากเพื่อนๆนะคะว่า คิดถึงนะคะ ยังไงก็ทักทายกันได้นะคะ นี่ผู้ชาย ไปไหนละ ผู้ชายไปละ โอเคนะคะ ยังไงเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย